สวัสดีครับ สวัสดีมือเลขออกครับ วันนี้ก็ จะเอาเจ็ดร้อยไป ส่งรถเกี่ยวสับปะเลอนะครับ ลืมปิดสวิตช์พี่น้อง แบตเบิร์ด สับปะเลอรออีกสองชั่วโมงยังไม่ได้ไปเลยครับ นี่คุณนาย หลวงเอ้ย ใครอยากได้เครื่องโรยขี้ไก่ครับ ซ้ำบ่ได้ใส่งานเลยครับ <coughs> ซื้อมาถิ่มครับ ไม่ได้ทำขี้ไก่ครับเฮ็ดละถือเส้นผมเลยเศร้า ขี้ข้านนี่น้อง ตัวนี้ก็ห้าหมื่นสองนะครับซื้อมา แล้วเออสามหมื่นเอาบ่นี่ แค่ชุดนี้ชุดแพร ชุดแพรก็ ปาไปหมื่นแล้วครับแพรกับสายเนี่ยหมื่นหนึ่ง แค่เนี้ย แล้วก็เดากระบอกไว้ด้วยครับ ก็ บางทีเอ่อ เรานำเสนอสิ่งนี้สิ่งนี้ไปนะครับ ไป จะไปดราม่าอู่ไหนจะไปวิจารณ์อู่ไหนต่อ มูบริหนังสือบอกตรงๆนะครับว่า บางทีการที่ รถใหม่หรือรถเก่าหรือรถอู่นั้นอู่นี้ มันไปทำงานแล้วมันมีเสียอยู่หน้างานนะครับ พอเรานำเสนอมันเสีย วิจารณ์เขาติเขา เออทำเขาเสียชื่อเสียง เป็นมุมมองแต่ มันมันเหมือนว่าตรงกันข้ามนะครับผมว่าแทนที่เราจะได้ว่า จุดนั้น เสียจุดนี้เสียเออควรดูควรระวังเป็นพิเศษหรือว่า เออดูเบื้องเป็นแนวทางครับว่าจุดนี้เอ๊ะทำไมรถเราทำไมไม่เคยดูจุดนี้จุดนี้เสีย จุดนี้มีปัญหา ยังสายพานปีนผมถ่ายลงเออวิ่นรถสิ วิจารณ์อู่เขาจะไปถ่ายอู่เขาให้อู่เขาเสียหายมันมันไม่ใช่เรื่องครับบางที อู่ก็ดูเป็นแนวทางเออมันเกิดขึ้นกับคันนี้คันต่อไปของลูกค้าเราจะไม่ทำเอออะไรประมาณนี้มันมันน่าจะเป็น เอ่อเป็นคอนเทนต์เป็นโมเมนต์อีกอย่างหนึ่งนะครับ เหมือนเหมือนนักข่าวอ่ะเดี๋ยวเบิ่งข่าวเบิ่งกันในนี้นะบอกครับ พวกนักข่าว พวกนักข่าวพวกนักข่าวนี่ซ้ำซ้ำนักเสี่ยมเด้ สังเกตดีๆว่า ชาวเน็ต แต่ว่าเขาบ่ได้เขาบ่ได้บอกว่านักข่าว เขาบ่ได้ว่าคนนั้นคนนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า ชาวเน็ตวิจารณ์ยับ เอ่อ มันก็มีแค่คอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่ที่คอมเมนต์แล้วไม่สร้างสรรค์ไม่เข้าหู แล้วเขานำมาต่อยอดครับทำเป็นข่าว เขียนข่าวให้พวกเสือกอีหลีพวกสลอแสแลอยากเบิ้งประมาณนี้ครับ มันก็ พวกมักเบิ้งพวกอยากรู้อยากเห็นนั่นแหละครับ เขาก็ทำตรงนี้น่ะ เขาขายข่าวครับ นั่นคือว่าเขาขายข่าว เขาหาเรื่อง หาเรื่องให้คนมาติดตามทำเรื่องให้คนเข้าไปอ่านเนื้อหา แล้วมันก็จะได้ยอดวิวครับ เข้าใจป่ะครับ เอ่อ เหมือนเราทำคลิปเหมือนกัน เราก็ต้องสร้างคอนเทนต์ ต้องสร้างคอนเทนต์ว่า เอ่อ จุดนั่นจุดนี้ บางที่ว่า แต่ผมก็มั่นใจอย่างหนึ่งว่า ผมไม่ได้ไปใส่ร้ายเขา บางทีการเอานำความจริงมานำเสนอ มองได้มันก็เป็นดาบสองคม มันจะเป็นด้านลบด้านบวก รถเกี่ยวเหมือนกันครับ มัน มันไม่มีอะไรดี perfect รถใหม่ป้ายแดงมันก็เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่ามันจะดีตลอด บางทีเครื่องมีปัญหา อย่างอู่นี้เครื่องเขาไม่ได้หล่อ เขาไม่ได้หลอม เขาไม่ได้สั่งผลิตมาครับ เขาก็ซื้อมาครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องเชียงกงครับ เครื่องเชียงกง จากมันสิมาดีบ่ดี ก็คือว่าเชียงกงเขาขายมา มันอาจจะสดบ่อ่า มันอาจจะไม่สด แต่คนขายเขาก็ต้องว่าเครื่องเขาดี เพราะเครื่องข่อยบ่ดีดอก เจ้าเอาไปแล้วแต่เจ้าเด้อ เขาบ่บอกจังซี่ดอกครับ เขาสิขายรถขายเครื่อง ในหนังสือนิดนึงนะครับ บางทีแทนที่สิเบิ่งเบิ่งแล้วก็อ่า ได้ เอ่อ เป็นจั่งใดล่ะ เป็นอุทาหรณ์ เป็นแนวทาง เป็น เป็นแง่คิด เป็นข้อควรระวัง หรือว่ารู้ไว้แค่ว่าใส่บาแบกหามมันบ่ตายหรอกครับ อีหลี มัน มันเหมือนกันครับ บางทีอะ บางทีผมก็หมั่นไส้เนี่ยไปนักตินักวิจารณ์เนี่ย ทั้งๆที่รถเราก็มีอาชีพเรา เรานำเสนอใน ในด้านอาชีพเรา มันก็มีข้อดีข้อเสีย เจ้าทำคลิปเจ้าไปหวานเย็นน่ะตาย คอยบอกพี่น้อง เออ อันนี้ดีครับ อันนี้สวยครับ เน่าซ้ำขี้นี่ไปบอกว่าดี แล้วทำไมไม่มองว่ามัน ถ้าการทำอย่างนั้นมันแหกตาคนดูครับ อย่าง เอฟ ซี คนหนึ่งเขาไม่รู้อะไรเลยนะครับ เขาไม่รู้แม้กระทั่ง อ่ะอย่างเขาอยากได้รถเกี่ยวคันหนึ่งนี่ เขาอยากได้คำปรึกษาจากคนที่มีความรู้แน่ คนที่พอจะให้คำปรึกษาเขาได้ แต่เจ้า เอ่อ ขายเพื่อที่จะหวังค่าคอมมิชชั่นโดยไม่สนว่า มันจะมีข้อดีข้อเสีย หรือ เอ่อ ผลตามมาอย่างไร แบบนั้นมันก็มีครับ บ่ได้เลย ลงบ่ได้ซ้ำ หางกันยาวพี่น้อง ก็ดูในในทางกลับกันนั่นแหละครับคิดคิดสักนิดหนึ่งนะครับ บางคนซื้อรถมาแต่ว่า หูทั้งหูว่ารถมันบ่ดีครับแต่ว่า กะจะเอามาขายว่าง่ายว่าย้อมแมวขาย แล้วคนที่เขาเชื่อเราเขาคาดหวัง บางที่น่ะ เงินทั้งชีวิตของเขานะครับมันเป็นเงินกู้เงินเงินอนาคตของเขาครับผม แล้วเขาฝากความหวังไว้กับเราอะ อย่างเรา เนาะ เขาก็ เออ เนาะ นั่นแหละครับ ความหวังเดียวความเอ่อจังไดล่ะ เงินอนาคตเงินชีวิตเงินเงินความหวังเงินจังไดเงินอนาคตเขาอะ บางคนน่ะซื้อรถมาแล้วไม่คุ้มแล้วรถ มีปัญหารถเกี่ยวไม่ได้บางที่เขาก็อยากหวัง อาศัยว่าคำแนะนำดีๆหรือว่าเอ่อประสบการณ์จากเรา มามาให้คำชี้แนะคำอันนี้เขา ผมมองอย่างนั้นนะ ว่ามันปากขึ้นไงไปติไปอันนี้ไม่เขาอูเขาเสียหายเขาจะฟ้องเอาว่าซั่น เหมือนหลายเรื่องแทนที่ เราจะได้ นำเสนอไว้เป็นอุทาหรณ์เป็นข้อควรระวังเป็นอย่างไป ผมระเบื่อหน่ายบางที่อะผมก็มันใส่ครับ เรารู้คนเดียวก็ดีแล้วไม่ต้องไปนำเสนอแต่ว่า เรื่องบางเรื่องมันก็ควรบอกมันจะเป็นคอนเทนต์การนำเสนอ ไม่ดีก็แก้ไขครับเพราะแม่น ไม่ดีมึงว่ากูไม่ดีกูจะฟ้องมึงกูจะด่ามึงนี่ บางที คนเราอย่า <laughs> อย่าอยู่กับที่ครับบางที่ว่ามันต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับเหมือนโทรศัพท์นั่นแหละครับ ทำไมแต่ก่อนมันเป็นปุ่มกดเดี๋ยวนี้มันเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนครับ นั่นแหละคือว่า เอ่อ เจ้าของค่ายเจ้าของแบรนด์เขาพัฒนาสินค้าเขามันก็ประมาณนั้นครับ แต่ทุกวันนี้บ้านเมืองเรามัน มันตั้งแต่เอ่อการเมืองนะครับการเมืองเข้ามา การเมือง บักนี้ฟ้องบักนี้โกงบักนี้โกงภาษีโกงงบประมาณ พ่อเอาไปนำเสนอเอาไปประชุมเอาไปเอาไปจะไหนล่ะฝ่ายค้านเอาไปนำเสนอไปตีวิจารณ์ครับฟ้องครับฟ้องเพราะอะไรมึงเอาความจริงมาบอกเรียนครับนั่นแหละครับ มักอย่างนั้นครับอ่าเราจะปิดหูปิดตากันอย่างนั้นแหละครับ ผมว่ามันก็ไม่แฟร์นะครับ แล้วก็จะเดินทางไปแล้วครับ นี่นะที่ที่อยากจะบอกครับ อยากจะบอกอยากจะอันนี้สู้ฟังไอ้พวกที่ด่านะครับ พวกนั้นแล้วมันมันมักมาเบิงมาเบิงมาเบิงแล้วคอยติครับ แต่ว่าคลิปที่ไปย่องไปชมนั่นก็สำนั่นแหละครับเนาะบางทีก็เข้าใจนิดนึงเว้ารู้หลายบางทีผมก็หมั่นไส้กันครับ สุดท้ายก็ปล่อยแม่มันถึกตัวไปทุกคนน่ะพี่น้องให้มันฮู้แต่ว่าการเฮ็ดจั่งซั้นมันก็มันก็เป็นบาปอันหนึ่งเรารู้ว่ามันไม่ดี แทนที่จะได้บอกได้เตือนกัน เราปล่อยให้เขาไปตก รู้ว่าทางข้างหน้า มันเป็นเหว หรือว่าทางข้างหน้ามันตัน แต่ว่าเราบอกเขาไป หรือว่าเราบ่เตือนเขาเราก็บาปอย่างหนึ่งเนี่ยเนาะอันนี้ก็เว้าสู่ฟังครับ อยากเว้ามาโดนแล้ว เนาะพ้อกันครับสำบายดี สวัสดีครับ